นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเก็บเงินในบ้านได้ หนึ่งพัน บาทแต่แม่โกรธเราหนักเลยมีคนปรึกษาว่าหนูมีปัญหากับครอบครัวค่ะแล้วก็ไม่มีใครฟังหนูเลยก็คือหนูเก็บเงิน หนึ่งพัน บาทที่เจอในบ้านค่ะแล้วทีนี้เอาไปเติมเงินแล้วแม่หนูรู้เขาก็คิดว่าหนูจะเอาไปเติมเกมก็เลยด่ายับถ้ากลับมาบ้านก็น่าจะโดนกระทืบค่ะซึ่งเป็นการเติมเงินแบบในกระเป๋าที่สามารถใช้จ่ายได้ค่ะหนูตั้งใจจะเอาไปคืนเพื่อนหนึ่งร้อยบาทแล้วส่วนที่เหลือก็เอาไว้ซื้อของกินค่ะหนูไม่แน่ใจว่าแม่เครียดเรื่องงานด้วยหรือเปล่าก็เลยดูเหมือนอารมณ์รุนแรงขึ้นด้วยแถมแม่ไม่ฟังอะไรหนูเลยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของการเข้าใจผิดแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้าเราหยิบเงินในบ้านได้ หนึ่งพัน บาทหรือกี่บาทก็ตามยังไงเราก็ต้องคืนเจ้าของที่เขาหาเงินมาได้เท่านั้นหลายคนที่ผมเคยได้ยินแล้วก็เคยรู้จักเขาจะชอบคิดว่าการเจอเงินไม่ว่าจะที่ใดก็ตามคิดว่านั่นคือโชคลาภของเขาแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยในขณะที่เราคิดว่าสิ่งที่เราบังเอิญเจอแล้วคือโชคลาภนั่นหมายความว่ามีบางคนเขาทำหล่นหายระหว่างที่เขาหยิบเงินขึ้นมาแล้วเงินมันหล่นหรือเปล่าหรือในขณะเดียวกันเขาอาจกำลังจะหาเงินหรือว่าสิ่งของนั้นอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวการที่เราเจออะไรก็ตามแต่เราจงบอกเจ้าของก่อนถ้าเกิดสมมติเจ้าของว่าโอเคฉันจะให้เธอครึ่งนึงนะเธอเจอ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวแม่จะให้ห้าร้อยบาทเป็นค่าตอบแทนสิ่งเหล่านี้เราก็ยังมีเงินคืนเพื่อหนึ่งร้อยบาทแถมยังได้เงินเก็บอีกสี่ร้อยแถมแม่ยังไม่โกรธอีกในความหมายที่ผมกำลังจะสื่อก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องหยิบเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วใส่กระเป๋าตัวคุณเองเลยแล้วคุณก็บอกว่าโอเคก็หนูเจอหนูก็เลยถือวิสาสะเอาเงินนั้นเป็นของหนูเลยซึ่งจริงๆแล้วในตามหลักเหตุผลเนี่ยมันผิดสักนิดหนึ่งมันเหมือนกระบวนการมันยังไม่ถูกกลั่นกรองแต่ถ้าถามว่ามันผิดมากไหมมันก็ไม่ผิดขนาดนั้นเพราะอย่างน้อยคุณก็เป็นลูกที่แม่ก็กำลังอาจจะอยากให้เงินคุณอยู่เช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติเราทำตามขั้นตอนเหตุและผลเราจะเข้าใจว่าบางครั้งเราต้องไปถามเขาก่อนไปบอกเขาก่อนให้เขารับรู้ว่านี่คือเงินของใครแล้วแม่ก็จะยินดีให้เท่าไหร่ก็ว่ากันบางครั้งแม่อาจจะบอกว่าโอเคเอาไปเลยแล้วกันถ้าลูกเจอลูกก็หยิบไปโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะบางครั้งฐานะทางการเงินของที่บ้านอาจจะตึงอาจจะหย่อนเป็นเรื่องที่เราบางครั้งยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าการหยิบเงินในบ้าน หนึ่งพัน บาทณที่บ้านของตัวเองเหมือนจะเป็นโชคลาภอันไม่คาดฝันของเราแต่อาจจะเป็นเงินทั้งอาทิตย์สำหรับแม่ก็เป็นได้นี่คืออีกมุมหนึ่งที่เราต้องเข้าใจในยุคข้าวยากหมากแพงว่าบางครั้งเงิน หนึ่งพัน บาทที่เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยแม่ก็หามาให้เราได้ไม่ยากแต่ในความเป็นจริงอาจจะยากเย็นกว่านั้นเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นเงินที่เราสามารถทำอะไรได้มากมายคนบางคนอยู่ได้ทั้งเดือนคนบางคนอยู่ได้ทั้งอาทิตย์แน่นอนมันอยู่ได้มากกว่าหนึ่งวันแน่นอนและยิ่งคนประหยัดและยิ่งเราอยู่ต่างจังหวัดค่าครองชีพยิ่งน้อยเราก็ยิ่งได้ใช้อะไรมากมากกว่าคนในเมืองหรือคนกรุงนั่นเอง บางครั้งถ้าเรามองมุมนี้เราก็จะเข้าใจแม่มากขึ้นว่าแม่ไม่ได้โกรธที่เราหยิบเงินไปหรอกแต่แม่โกรธว่าบางครั้งแม่ไม่มีเงินแล้วลูกแม่ก็มีเงินก้อนสุดท้ายที่ลูกหยิบไปนี่แหละบางครั้งเราได้รู้แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนผิดมากเรากลับมีความรู้สึกผิดนั่นแหละแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่เขาไม่กล้าพูดกับลูกตรงๆซึ่งบางครั้งนี่ผมมองในแง่ดีก่อนแต่ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือถ้าบ้านมีฐานะถ้าบ้านอยู่สุขสบายไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนแต่ทำไมถึงหยิบเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วแม่โกรธเราขนาดนี้เราก็ต้องดูที่นิสัยแม่ต้องดูที่นิสัยเราสังเกตกันไปเรื่อยๆเพราะว่าการที่เราอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวตลอดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าพ่อแม่ต้องปรับตัวเข้าหาเราแต่ลูกๆทุกคนเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาพ่อแม่เช่นเดียวกันการเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่ว่าแม่จะต้องเข้าใจเราเสมอ เราเองในฐานะลูกก็ควรจำเป็นต้องใส่ใจความคิดและความรู้สึกแม่เสมอคิดถึงมุมคนอื่นให้มากเข้าไว้นี่คือการฝึกที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราซึ่งผมก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่าเราจะต้องทำแบบนี้เพื่อให้เรามีความสุขในชีวิตหลายครั้งเราอาจจะคิดว่าการทำแบบนี้ทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขใช่เขาอาจจะมีความสุขในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เราทำเป็นประจำทำให้มันเป็นวิถีชีวิตของเราเองว่าโอเคฉันต้องการที่จะทำบางสิ่งให้กับผู้คนยิ่งเรารู้สึกแบบนี้ยิ่งเราเข้าใจแบบนี้คุณก็จะยิ่งได้อะไรกลับมามากมายกว่าที่คุณคิดไว้ด้วยซ้ำบางครั้งคนอาจจะพูดว่าความดีเนี่ยมันกินไม่ได้ผมก็ขอเถียงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำความดีมาสักระยะหนึ่งทำความดีเป็นประจำคุณจะเห็นอานุภาพและก็อานิสงส์ของความดีอย่างมหาศาลความดีเนี่ยสิ่งที่มันได้เลยก็คือตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขคุณจะรู้ว่าวันนี้คุณควรทำอะไรอย่างที่สองเลยก็คือคุณจะรู้ว่าการทำความดีเนี่ยมันจะต่อยอดไปถึงหน้าที่การงานความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศและแน่นอนก็คือเงินทองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความดีมากเพียงพอคุณจะรู้ว่าคุณจะหาเงินได้ยังไงคุณจะรู้ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายทางมากๆที่ทำให้เราไขว้เขวทำให้เราไม่มั่นใจว่าทางแห่งความดีมันจะได้เงินเยอะกว่าทางแห่งความไม่ดีจริงๆหรอซึ่งผมจะบอกว่าจำนวนเงินปริมาณเงินอาจจะไม่เท่าเทียมกันก็ได้แต่ระยะเวลาหรือคุณภาพในการใช้เงินเนี่ยคุณจะมีระยะเวลาในการใช้เงินยาวกว่าคนที่ประกอบอาชีพที่ไม่ดีอย่างแน่นอนถ้าเปลี่ยนเป็นเราขออนุญาตแม่แทนจะดีกว่าไหมขอแม่ไปตรงๆเลยว่าแม่หนูเก็บเงิน หนึ่งพัน บาทในบ้านได้หนูขอได้ไหมหนูจะเอาไปเติมเงินในกระเป๋าเอาไว้กินขนมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าให้เราขออนุญาตก่อนก่อนที่เราจะเอาเงินนี้หรือว่าถือวิสาสะว่าเป็นเงินใครไม่รู้เราหยิบเงินในบ้านได้เราควรขออนุญาตเขาว่าโอเคแม่หนูขอเงินนี้ได้ไหมหนูจะเอาไปเติมเงินในกระเป๋าเพื่อจะคืนเงินเพื่อนแล้วก็ไปกินขนมอะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนแล้วรู้สึกว่าเราไม่ถือวิสาสะจนมากเกินไปเพราะบางครั้งอาจจะด้วยความเป็นเด็กด้วยความที่เราเป็นลูกหรืออีโก้ของแม่เนี่ยที่แม่รู้สึกว่าทำไมไม่ยอมบอกทำไมไม่ยอมคืนแล้วจะเอาเงินไปเติมเกมอีกแล้วใช่ไหมคือบางครั้งเรามีประวัติที่ไม่ดีมีเครดิตที่เสีย เราจำเป็นจะต้องอธิบายให้กับแม่ฟังว่าเราทำอะไรจริงๆซึ่งเราก็ควรจะมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเพื่อให้แม่ไว้ใจว่าโอเคเราทำได้และนั่นคือหน้าที่เราที่เราต้องรับผิดชอบในการพิสูจน์ตัวเองให้แม่ดูว่าเราเปลี่ยนไปแล้วนะเราจะไม่เอาไปเติมเกมและเราจะไม่โกหกแม่ว่าเรากำลังจะไปทำอะไรมีหลายคนที่ชอบโกหกและผมก็ยังเชื่อเสมอว่าคนโกหกก็ยังโกหกอยู่อย่างนั้นเขาทำเป็นนิสัยเขาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคำโกหกเนี้ยมันทำให้ชีวิตเขายิ่งแย่มากขึ้นไปอีกเพราะว่าทุกครั้งที่คำโกหกมันหลุดออกมาจากปากมันจะมีเหตุและผลมันจะมีช่วงเวลาหล่นหายไปซึ่งถ้าเกิดสมมติเราปะติดปะต่อเรื่องราวเราจะรู้ว่าบางเรื่องไม่มีเหตุผลเลยนั่นคือความเป็นจริงว่ายิ่งเราโกหกมากคนฟังก็ยิ่งเรียนรู้และปรับตัวตามวันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือไปโดยปริยายต้องระวังให้ดีๆหากว่าเราทำทุกอย่างดีเยี่ยมแล้วแล้วแม่ยังโกรธอีกก็คืนเงินแม่เขาไปถือซะว่าเราค่อยขอแม่ตอนที่แม่อารมณ์ดีจะดีที่สุดมิฉะนั้นเราอาจจะโดนแม่ตีได้เพราะเราขัดใจแม่ผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวอาจจะมีปัญหาบานปลายก็เป็นได้เช่นเดียวกันเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเงินแค่ หนึ่งพัน บาททำไมต้องทำขนาดนี้ทำไมต้องโกรธขนาดนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าบางครั้งถ้าเกิดสมมุติเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเราจะรู้ว่าเงินนี้อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเดือนนี้ก็ได้หรือสัปดาห์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่หน้าที่เราก็คือพยายามเข้าใจให้มากที่สุดอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งและนี่คือการฝึกปรือตัวเองเลยว่าเราจะสามารถเอาใจเขามาใส่ใจเรามากน้อยเพียงใดมันขึ้นอยู่กับการที่เราหยิบเงินของใครไม่รู้แล้วเราก็นั่งคิดแล้วว่าเราควรจะคืนเขาดีหรือเราจะเอามาเป็นของตัวเราเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติมากพอเราจะรู้ว่าในขณะที่เราหยิบเงินที่หล่นเอาไว้เนี่ยเอามาเป็นของตัวเองมันก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกเราเจอเราก็ใช้ไปแต่ถ้าเกิดสมมติเราหยิบเงินขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วถ้าเกิดสมมติคนที่เขาทำหล่นเนี่ยเขาต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายค่าเทอมลูกเขาต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายหนี้สินโหมันคงลำบากมากเลยนะหน้าที่เราก็คือพยายามตามหาเจ้าของเงินว่าเจ้าของเงินเดือดร้อนเรื่องเงินหรือเปล่านั่นคือหน้าที่ของเราซึ่งในการคิดแบบนี้มันคิดค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนสักนิดหนึ่งมันคือการคิดไปถึงบุคคลอื่นว่าเขาทำหล่นเนี่ยเขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันหล่นหรอกเพราะไม่อย่างนั้นเขาก็คงให้เราตั้งแต่แรกแล้วว่าโอเคลูกเอาไปเลย หนึ่งพัน บาทแม่ให้หรือว่าเหตุผลใดก็ตามสุดท้ายนี้ไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตามเหตุกับผลย่อมตรงกันเสมอ บางครั้งแม่ก็ไม่มีเหตุผลและแน่นอนว่าบางครั้งเราก็ไม่มีเหตุผลบางครั้งเราผิดก็แค่ยอมรับผิดบางครั้งแม่ผิดก็แค่ยอมรับผิดนี่คือสิ่งที่ผมจะอธิบายว่าบางครั้งแม่ก็โกรธมากเกินไปไม่ว่าพ่อแม่จะลำบากแค่ไหน ไม่ว่าพ่อแม่จะหลงลืมเงินทองไปมากน้อยเพียงใดหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือเรียนรู้และปรับตัวตามเช่นเดียวกับลูกเหมือนกันบางครั้งลูกอาจจะยังเด็กเขายังไม่รู้ว่าการใช้เงิน หนึ่งพัน บาทหรือว่าการหาเงิน หนึ่งพัน บาทมันยากหรือว่าง่ายเพียงใดบางครั้งเด็กเขาก็มองมุมของเขาว่าเขาเนี่ยใช้เงิน หนึ่งพัน บาทมาตั้งแต่เด็กเห็นพ่อแม่ใช้เงินก็สบายนี่ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเน้นย้ำกับตัวเองว่าแต่ละคนก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองหน้าที่ลูกก็ทำไปหน้าที่พ่อแม่ก็ทำไปเช่นเดียวกันอะไรบอกสอนได้ก็บอกสอนการที่เรามีครอบครัวมันเป็นปัญหาที่แก้ยากแต่กระนั้นเราก็ต้องพยายามฝึกฝนเข้าใจกันและกันอย่างน้อยที่สุดเราก็เรียนรู้ว่าการหยิบเงินที่เขาทำหล่นเอาไว้เราควรที่จะถามว่าเขาเดือดร้อนเรื่องเงินหรือเปล่าเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าการหยิบเงินที่หล่นอยู่มาเป็นของตัวเองอาจจะทำให้คนเดือดร้อนมากกว่ามีความสุขก็ได้นั่นคือผมอยากจะฝากเตือนทุกๆคนว่าให้ลองคิดใหม่ทำใหม่แล้วเราก็จะเจอมุมมองใหม่ๆเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ